Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวเทพผนึกมารนะครับผมหรือว่าเซิร์ฟเวอร์แนวอนิเมะมาอีกแล้วนะฮะเซิร์ฟนี้ก็จะเปิด S สอง นะครับวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคมนี้กลางเดือนต้อนรับฤดูหนาวอีกแล้วคลิปรีวิวประจำสัปดาห์มาแล้วนะครับผมเซิร์ฟนี้เคยรีวิวไปหนึ่งรอบแล้วนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นประเภทเซิร์ฟแนวจัดแจกหนักหรือเปล่าก้ำกึ่งหรือเปล่าเซิร์ฟนี้ <laughs> โอ้โหนี่ตัวเลขอะไรเนี่ยคนฟาร์มหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมของแจกฟรีครั้งแรกเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างนั่นเองได้เข้ามาในตัวนะครับผมมีปีกระดับสิบสองแจกมาฟรีเพชรเด้งยูโนไลน์ หนึ่งหมื่น ต่อหนึ่งนาทีนะครับก็เพชรเด้ง หนึ่งหมื่น นะแต่คนฟาร์มเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันว่าเป็นยังไงบ้างเซิร์ฟนี้ patch ใหม่หรือเปล่าของแจกมีอะไรนั่นเองนะครับปีกระดับสิบสองนะฮะแจกฟรีอันนี้เป็นอ๋อน่าจะเป็น patch ใหม่ด้วยนะครับทุกคนผลไม้แจกมาห้าร้อยลูกทุกสีนะครับแล้วก็ผมเห็นอะไรแวบๆฮะ <laughs> แจกยันขั้นห้าสิบปีนะครับตัวนี้ออฟสอง lucky โชค เอส พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโคตรโหด เอส พี ตัวเลข สามแสนห้าหมื่น เฮ้ยตัวนี้แจกดีเลยนะมีกล่องสุ่มเครื่องประดับกล่องสุ่มพวกของแฟชั่นนะฮะปีกชุดนะครับแล้วก็มีพวกปีกแฟชั่นแจกมาสามสิบเอ็ดชิ้นชุดแฟชั่นนะครับความสำเร็จชื่อเสียงนะฮะอาวุธแฟชั่นแจกมาอย่างละสามสิบเอ็ดชิ้นนะครับผมชอบอย่างหนึ่งนะในเซิร์ฟแนวเนี้ยคือเขาแจกของแฟชั่นแบบไม่ได้เยอะนะแต่แจกแบบสามสิบเอ็ดชิ้นน่ะสามสิบเอ็ดชิ้นคือน่าจะแจกตันเลยนะครับบวกสิบนะฮะของแจกไม่ได้เยอะมากแต่ก็แจกของเน้นๆหลักๆนะครับมีประมาณนี้ของแจกฟรีในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะโอ้โห มีเหรียญข้าม quest ด้วยนะอืออย่าลืมเลยแจกของแบบนี้เดี๋ยวเราจะแต่งตัวไปด้วยเลยนั่นเองนะครับทุกคนนะรอแป๊บหนึ่งนะครับมา เดี๋ยวผมขออนุญาตสวมปีกก่อนนะครับนี่จัดไปเดี๋ยวผมใส่ของแฟชั่นบางส่วนก่อนแล้วนี่เป็นพวก น่าจะเป็นแฟชั่นสัตว์ขี่ตัวอัปเกรดใหม่เซิร์ฟนี้เป็น patch ใหม่แน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ของแฟชั่นนะฮะอันนี้เป็นบัตรแรกเซตเริ่มต้นฟรีนะครับมีความสำเร็จชื่อเสียง magic crystal วิญญาณดาวแจกให้เราฟรีด้วยกิจกรรมไลค์แชร์เซิร์ฟนี้มีติดตามได้ข้างล่างคลิปวิดีโอแชร์แจกหนึ่งร้อยล้านแล้วก็ไอเทมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะครับของแจกพวกกล่องสุ่มเนี่ยก็เปิดรับฟรีได้เลยอย่างละยี่สิบกล่องนะครับพวกชุด รอยเท้าเครื่องประดับนะฮะรวมถึงกล่องสุ่มฉายาก็จะแจกมาให้เราฟรีจำนวนสิบกล่องนะครับผมแจกไม่ได้เยอะแต่แจกของเน้นมากอันนี้อะไรอ่ะ ต่างหูทับทิมเฮ้ยโคตรสวย อันนี้ผมไม่เคยสุ่มได้เลยนะ เท่มากๆเลยนะครับ ชุดแฟชั่นก็มีแจกด้วย สามสิบเอ็ด ชิ้นนะทุกคนใส่ได้เลยนะ โอ้โหหล่อเท่ ผมชอบปีกนี้นะ ผมไม่ใส่ปีกแฟชั่นนะ <laughs> ปีกเริ่มต้นติดตัวสวยมากเลย ของแจกฟรีมีประมาณนี้นะครับ ชุดหล่อเท่สวยจะแจกฟรีเลยทีเดียวในเซิร์ฟนี้นะครับ ส่วน เฮ้ยเดี๋ยวมันเท่จริงๆนะทุกคนดู โคตรสง่า อาวุธแฟชั่นตัวนี้เป็นอาวุธแฟชั่นสายฟ้านะครับ โอ้โหหล่ออ่ะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปหล่ออยู่นะ นี่ยืนแบบเท่มากเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมในคา มีอะไรเพิ่มเติมให้เราฟรีหรือเปล่านะครับ มีมูลค่าประสบการณ์ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ของแรกหรือเปล่านะครับ มีพวกเหรียญทองพิเศษแจกมา สามพันห้าร้อย กล่องสุ่มฉายา เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ใช่ กล่องสุ่มฉายา ห้า กล่องนะครับ แล้วก็ปีกแฟชั่นใหม่ อาวุธใหม่ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อาวุธแฟชั่น อุ้ยนี่ไง อาวุธแฟชั่นใหม่ โอ้โห โคตรเข้า โคตรเข้ากับชุดนี้มากๆเลยทุกคนดู แจกฟรีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปีกแฟชั่นดราก้อนบอลใหม่ฟรีนะครับ แต่ผมชอบปีกติดตัวนะ มันเท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ชุดพวกนี้นะครับ แหม แต่ผมชอบชุดนี้นะ มันเข้ากับปีกเดิมกับอาวุธแฟชั่นตัวนี้โคตรๆเลยนะ นี่เป็นไง โอ้โห หล่อเท่ของแจกฟรีมีประมาณนี้ทุกคนฮะ เกิดใหม่ได้ถึงคลาสอะไรเอ่ย คลาสหกนะครับ ฟรีครั้งแรกนะฮะ จากมูลค่าประสบการณ์ที่เขาแจกมาให้ ส่วนล็อกอินรายวันได้รับเป็นอะไรเอ่ย มีทอง มีกล่องสุ่มแฟชั่นนะ มีของแลกแฟชั่น วี ไอ พี ด้วย เหรียญทองพิเศษนะครับ ชุดแรกแฟชั่น วี ไอ พี ด้วยนะ โอ้โห แจกกันอย่างนี้เลยเนอะ เติมเงินรายวันนะฮะ ได้รับเป็นเพชร ยี่สิบ ล้านนะครับ มีของแลกต่างๆนะฮะ แล้วก็พวกของแฟชั่น อันนี้อะไรอ่ะ พวกของอัปเกรดฟังก์ชันใหม่ด้วยตาสัตว์ขี่นะฮะ แล้วก็เป็นพวกของแลกซะส่วนใหญ่กับเพชรนะครับ ข้างล่างเป็นโปรโมชั่นเติมเงินสะสมนะฮะ ผมได้รับเป็นพวกของแฟชั่นนะฮะ บัตรรายเดือนนะครับ ของแลกเซ็ตทู ของแลกสัตว์ขี่นะครับ กับของแรนะฮะ อือหือ นี่คือโปรโมชั่นเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคน ของแจกเยอะมาก โดยเฉพาะของ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นเติมเงินสะสมวันนะฮะ ได้รับเป็นพวกบัตรแลก วี ไอ พี ต่างๆนะครับ ก็อันนี้คือบัตรอะไรนะ บัตรแลกยันนะครับ กับเหรียญทองพิเศษนะครับ ราชาเติมเงินได้รับเป็นอะไรเอ่ย อาวุธแฟชั่นนะครับ กับพวกแฟชั่นสัตว์ขี่นะ แล้วก็เป็นใบแลกยัน กับของแลก วี ไอ พี แน่ๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญทองพิเศษนะฮะ เหรียญแลกอาวุธนะครับ ผมเป็นของแลกซะส่วนใหญ่ ส่วนราชาสายฟรีนะฮะ ราชาสายฟรีเนี่ยได้รับเป็นพวกสัตว์ขี่พูดเพชรนะครับ แล้วก็ของแลกซะส่วนใหญ่เลยนั่นเอง โปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียว ได้รับเป็น Magic Crystal นะครับผมแล้วก็ยันป้องกันตัวนะครับขั้น ห้าสิบห้า ในโปรโมชั่นเติมเงินสุดแถวนะครับกับยันขั้น ห้าสิบ โปรโมชั่นเติมเงินเกือบจะสุดแถวนั่นเองนะครับอุปกรณ์เริ่มต้นอ๋อ ผมลืมไปเลยว่าเขาแจกอุปกรณ์เริ่มต้นให้เราอยู่นะครับนี่ฮะทุกคน อุปกรณ์เริ่มต้นเซิร์ฟนี้แจกขั้นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ขออนุญาตล้างคลังก่อนนะครับนี่ เรียกได้ว่าเพชรเด้งยืนออนไลน์แป๊บเดียว ห้าหมื่น นะครับเพราะว่าผมรีวิวมา ห้าถึงหก นาทีแล้วนะฮะของแจกในเซตเริ่มต้นเป็นออฟ สองเปอร์เซ็นต์ ติดโชค lucky นะครับมีอาวุธทูตสวรรค์แจกด้วยสองข้างนะถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ขั้นสิบครบเซตโล่ด้วยนะครับชุดนะฮะแหวนสร้อยหมวกเกราะสนับขารองเท้าครบเซตเลยไม่ได้ตีบวกให้นะครับแต่ก็เป็นออฟสองสำหรับสายฟรีนะออฟเนี่ยเจ็ดแปดออฟได้นะครับติดโชคให้ตัวนี้แจกฟรีให้คุณผู้ชมหรือผู้เล่นเริ่มเล่นใหม่นั่นเองนะครับโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะต่อด้วยกิจกรรมอีเวนต์ในเซิร์ฟเวอร์นะครับอ๋อ นี่ไงไอการ์ดแรกของคาตัวนี้เอามาแลกได้นะครับนี่คือของฟาร์ม monster บอสหรือเปล่าไม่แน่ใจเอามาแลกกิจกรรมอัปเกรดตัวละครได้นะฮะนี่ก็แลกได้หลายอย่างแลกผลไม้ magic crystal นะฮะตามประทับ อี พี นะครับฟาร์มแลกสังเคราะห์นะฮะก็เป็นมุขค่าประสบการณ์นะครับกับอะไรเนี่ย การแลกพูดอ๋อสังเคราะห์ผมรู้แล้วโอ้โหตกใจเลยนะครับนี่อยู่ในนี้เอามาแลกได้เพิ่มเติมในนี้โอ้โหแสดงว่า เซิร์ฟเนี้ยปล่อยฟาร์มนะของบางอย่างเนี่ยเขาปล่อยให้แบบเราฟาร์มเลยนั่นเองนะครับอุ้ยเอาเรื่องอยู่นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นพวกแลกยันสายเติมนะครับยันเซิร์ฟนี่ตีบวกครับทุกคน <laughs> ถ้าตีบวกนี่คือแบบเซิร์ฟเซิร์ฟแนวแจกหนักเลยนะฮะ ตีบวกสิบห้านะครับซึ่งยันสูงสุดเนี่ยขั้นหนึ่งร้อยนะฮะโอ้โหค่าพลังโคตรโหดโอ้โห บวก เอส พี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ เอส พี ตัวเลขสองล้านเก้าแสนนะครับแล้วก็บวกตัวเลขเขียวด้วยส่วนออฟเขียวมีสะท้อนป้องกันมาด้วยอัตราโจมตีเดสลดความเสียหายแล้วก็มองข้ามป้องกันเข้ามาด้วยถือว่าเป็นยันที่แบบ ตัวแบบไฮไลท์ในเซิร์ฟเวอร์เลยก็ว่าได้นะฮะตัวนี้คือแบบยันโคตรโกงอ่ะแลกสกีแบบสายเติมนะครับก็มีด้วยนะฮะมีทั้งสายเติมหรือสายฟรีเหรอเนี่ย นี่คือสัตว์ฟรีสายเติมนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวที่โหดที่สุดกรอบสีทองนะครับพูดสายเติมเงินนะฮะก็จะแลกเป็นของ วี ไอ พี ซึ่งของเอามาแลกก็ในคานะครับตัวนี้เป็นนักฆ่าพลังเวทออฟห้าแปดออฟนะครับน่าจะโหดที่สุดกรอบสีทองแบบอย่างใหญ่อะทำไมกรอบสีทองมันดูใหญ่จังเลยกับยันสายฟรีนะครับอ๋อ คือยันน่ะเขาแจกเริ่มต้นเป็นขั้นห้าสิบใช่ป่ะแล้วก็ฟาร์มแลกต่อได้เลยนะครับซึ่งของแรกคือเราแลกได้เลยนะ เขาแจกฟรีด้วยนะทุกคนสายฟรีไม่ได้ตีบวกให้ส่วนออฟก็จะเป็นออฟ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทุกคน โอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะมียันสายฟรีด้วย ซัตคีสายฟรีก็มีนะครับกับพูดรบสายฟรีก็มาด้วยนั่นเองนะครับคือสายฟรีเล่นได้อะเอาง่ายๆเซิร์ฟเนี้ยฟาร์มแลกของได้เลยย่อยของที่ไม่ได้ใช้ แลกชุดฟาร์มนะครับอ๋อนี่ไง ของแลกเยอะนะ <laughs> แบบสายฟาร์มอ่ะเออคือแบบเราแลกฟรีได้เยอะมากแลกฉายาฟาร์มมีด้วยรอยเท้าฟาร์มก็มีนะครับเครื่องประดับฟาร์มก็มานะฮะทุกคนครับ โอ้โหแลกชุดแฟชั่นนะฮะแบบ ฟาร์มหรือเปล่าอันนี้แบบ วี ไอ พี นะครับ ชุด วี ไอ พี แลกอาวุธแฟชั่นนะครับผมก็มีด้วยแลกอาวุธ วี ไอ พี ก็มานะครับนี่คือของแลกเขาเยอะมากนะครับมีทั้งแบบเติมกับฟาร์มนะครับซึ่งฟาร์มกับเติมเนี่ยคือแบบแลกไม่แพ้กันเลยคือเยอะมากนะครับนี่รอยเท้ามันจะแตกต่างฟาร์มกับเติมคือความสวยงามกับค่าพลังลบนะครับนี่ อันนี้แบบ แบบเติมนะจะเป็น วี ไอ พี นะครับแต่เยอะนะ ของแฟชั่นเซิร์ฟนี้เยอะครับทุกคนแล้วก็อัปเกรดไปด้วยนะฮะแลกแบบเยอะมากแลกแบบกระจุยอ่ะ ทั้งฟาร์มทำอีเวนต์ต่างๆนะครับมันแน่เลยนี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะที่เปิดให้ดูนะครับเซิร์ฟนี้รีวิวง่ายนะคือแบบแจกของไม่ได้เยอะเกินอ่ะแต่แจกของแบบเน้นๆนะทุกคนของที่แบบจำเป็นต้องใช้อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือของแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟนี้อุปกรณ์หนึ่งขั้นห้าสิบยันขั้นหนึ่งร้อยบวกค่า เอส พี เน้นๆนะฮะโอ้โห เราผู้เล่นแต่งตัวละครนะครับนี่โคตรหล่อเท่เลยนะครับ แต่ละคนนะฮะ แต่งตัวโคตรเท่ ของแฟชั่นเขาล้ำมากเลยนะครับนี่ หล่อมากๆเลยนะครับส่วนอของ drop monster มีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ monster หน้าเมืองก็จะเป็นตัวมังกรเลยนะครับ หนึ่งตัว drop สามชิ้นนะครับ ของ drop ไม่ได้เวอร์นะ แล้วก็ไม่ได้น้อยนะครับในระดับกลางๆแต่ตีคือแบบตกเลยอ่ะชาร์จพลังหน่อยนึงครับ ผมจะลองดูว่า ผมจะได้อะไรจาก monster เหล่านี้นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นเพชรนะแล้วก็เป็นของที่แบบแลกในคาเลยหลักๆนะครับเป็นไอใบตัวละครในอนิเมะนะครับ มหาเวทผนึกมารกลางอาณาเขตนะตัวนี้ก็ได้เป็นไอเนี่ยไอใบพวกเนี้ยไปแลกได้ในคานะครับซึ่งไอใบตัวเนี้ยแลกของได้เยอะมากซากียันพูดนะครับพวกของแฟชั่นเยอะพวกรอยเท้าอะไรเงี้ยฉายานะครับเครื่องประดับก็แลกได้ด้วยนะ ส่วนแร่มีใครฟาร์มหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าอ๋อแร่มีบอสด้วย น่าจะเป็นตัวแบบ โปรหน่อยนะครับแร่มีคนฟาร์มด้วยนะนี่ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ได้ฟาร์มเรามาเก็บของได้นะ แลกได้ของเยอะกว่าจาก monster นะครับ ก็เซิร์ฟนี้สรุปเท่าที่ดูข้อมูลคร่าวๆ ก็เป็นเซิร์ฟที่แบบ แจกหนักนะ จริงๆแล้วแจกของเน้นๆ แล้วก็เซิร์ฟเนี้ยปล่อยฟาร์มแลกได้ของแลกเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยันภูตสัตว์ขี่ก็แลกได้ของมีอัปเกรดใหม่ให้เราเล่นนั่นเอง ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวใน mu มหาเวทผนึกมารนะครับผมกลางอาณาเขตนะฮะใครที่ชื่นชอบเซิร์ฟแนวนี้นะครับฟาร์มหนักๆแจกฟรีนะฮะมีทั้งเติมทั้งฟาร์มนั่นเองนะครับก็ลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้กับ S ที่สองของเขานะฮะเปิดวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคมนี้นะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ส่วนท้ายคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน channel ผมด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ